สวัสดีครับผมวันนี้มี All New เข้าใหม่นะครับ เป็นตัว X Series นะครับผมปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่อง สองพันห้า ครับผมสีดำสวยๆนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมหล่อๆนะครับ จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะผมมาพร้อมกับล้อเวลนะครับ สีดำเงาแดงนะครับผมพร้อมกับยางครับผมวูฟเวอรีนนะครับนี่เท่ๆครับผมเดี๋ยวดูสีรอบคันก่อนนะครับ สีรอบคันดูโดยรวมแล้วดูสวยมากเลยนะครับผมสีดำหล่อๆครับ X Series ครับผม ดี ดี ไอ วี จี เอส นะครับ นี่ โอเคอย่ามาดูภายในด้านนี้ก่อนนะครับ ภายในสีดำแดงครับผมทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ เบาะแคปหลังกว้างมากเลยนะครับผม โอเคอย่ามาดูอย่ามาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ภายในเดิมๆนะผมดำแดงนะครับทำความสะอาดให้ใหม่เรียบเนียนนะครับ เบาะไม่มีขาดครับผม ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ นี่ ดิฟฟี่ครับผมเบิกให้ใหม่นะครับ มาพร้อมกับวัดบูธครับ เบิกให้ใหม่ ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้
การส่งออก
เดี๋ยวมาดูไทยนะเดี๋ยวมาดูหน้าเครื่องกันต่อเลยนะครับ
ดังนั้น ข้อเสนอแนะ
ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผมเครื่องเดิม remap สเต็ปใช้งานนะครับ แบตเตอรี่เบิกให้ใหม่ครับผม หล่อๆครับ ประวัติสายฟรีดาวน์ครับผมสนใจทักเข้ามาดูได้ครับ